สวัสดีครับผม สวัสดีครับวันนี้เราจะมา พาทุกคนนะครับมาชมครับงานเทศกาลลูกชิ้นบุรีรัมย์นะครับผม เดี๋ยวน้องมังกรจะพาเที่ยวครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ นะครับเป็นการจัดงานครั้งที่สองแล้วนะครับงานลูกชิ้นบุรีรัมย์นะครับ วันที่สิบเจ็ด กันยานะครับถึงยี่สิบสามกันยานะครับ นี่ครับด้านหลังผมก็จะมีครับช้างครับ สัญลักษณ์ช้างนั่งกินลูกชิ้นนะครับผมนี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับไปดูนะครับว่าหน้างานเขามีอะไรบ้างนะครับผม เดี๋ยวไปกันเลยนะครับผม อ่าไปแล้วครับ ครับนี่อันนี้คือหน้างานนะครับ ครับผม นี่ครับอันนี้เขาจะมี มีซุ้มนะครับซุ้มเขียนว่าลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์นะครับ เดี๋ยวน้องมังกรจะพาไปครับ อันนี้เราจัดแบบระบบแบบ New Normal นะครับผม นะครับ งานลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์นะครับ อยู่ด้านหน้า สถานีรถไฟบุรีรัมย์นะครับผมหน้าสถานีรถไฟบุรีรัมย์นะครับ จัดเจ็ดวันนะครับนี่ครับ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสามกันยา สองห้าหกสี่นะครับผม ก็ใครลงจากรถไฟมาก็มีรถสามล้อครับนี่ฮะ มีรถสามล้อบริการครับ
ตำนาน
อ่าผมก็ไปยืนนี่
นาที
เดี๋ยวไปชมกันครับ
ไป
ว่ามีอะไรบ้างนะครับไป
เมืองบุรีรัมย์สำคัญ
ก่อนเย็นนะก่อนเย็น
สิบกว่าร้านรถเด็ดทั้งนั้นมา
น่าจะมีที่ให้นั่งกินเนาะ
นี่
จากกัน
ก่อนเอา
รายนั้น
อ่าครับอ่าเดี๋ยวน้องมังกรจะพาเที่ยวครับ ว่ามีอะไรบ้างครับ ลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์นะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นเป็นอ่า จะตั้งอยู่ตรงหน้าสถานีรถไฟก็จะมีมุมให้ถ่ายรูปนะครับ นี่ครับ คือคนจะเยอะมากนะครับ คือทุกร้านขายดีมากนะครับผม นะครับขายดีครับ โรงงานผลิตนี่ โรงงานหนึ่งผลิตได้วันละหนึ่งตันไม่พอครับ วันละหนึ่งตันนะครับผลิต ผลิต หนึ่งโรงงานผลิตได้วันละหนึ่งตันนะครับไม่ไม่พอครับ ตอนนี้ออเดอร์จากต่างจังหวัดมาเยอะมากนะครับ ตอนนี้ก็มีแต่พวกนักท่องเที่ยวนะครับนักท่องเที่ยวมาจากต่างจังหวัดนะครับมามาชิมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับโอ้โหนี่ต่อแถวยาวเลยนะครับ ต่อแถวยาวเลยนะครับ ร้านที่หนึ่งร้านที่สองร้านที่สาม อันนี้หมดแล้วนะครับนี่ร้านร้านแรกครับ ร้านป้านิดนะครับป้าแววครับหมดแล้วครับ นี่ครับ ร้านยายพายังอยู่ครับนี่ครับ อันนี้เดี๋ยวผมถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับ โอ้โหต่อคิวยาวเลยครับ ดูครับ ร้านนกกอกหมดแล้วนะครับ อันนี้ลูกชิ้นยืนกินนะครับ โอ้โหยอดขายถล่มทลายครับ อันนี้จะเป็นขายลูกชิ้นสดนะครับนี่ครับ อันนี้จะเป็นลูกชิ้นสดนะครับนี่ครับ นี่ครับผม นี่ครับอันนี้จะเป็นลูกชิ้นสดนะครับผม นี่ครับดูบรรยากาศได้ครับ แต่ของป้านีจะมี น้ำจิ้มพริกเผานะครับนี่ครับ ร้านป้านีนะครับ จะมีน้ำจิ้มพริกเผานะครับผม อันนี้ผมต้องยืนห่างๆกันนิดนึงครับให้เป็นแบบ New Normal นะครับ นี่คนต่อคิวยาวเลยนะครับนี่ครับ ต่อคิวมาซื้อนะครับ อันนี้ของป้าเตี้ยนะครับนี่ ก็จะเป็นการให้ซื้อกลับบ้านนะครับ นี่ครับ ต่อคิวยาวครับ อ่าน้องมังกร <laughs> น้องมังกรบอกนั่งรอครับบอกว่าคนเยอะเกินไปครับ จุดตรงนี้นะครับจุดตรงนี้เป็นแผนที่อำเภอของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เป็นแผนที่ของอำเภอบุรีรัมย์นะครับแล้วก็มีจุดว่าตรงไหนครับที่ขายลูกชิ้นบ้างนะครับ นี่ครับ แต่ละอำเภอนะครับ นี่ครับปักหมุดลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์นะครับนี่ครับ มีตรงไหนที่ขายบ้างนะครับ นี่ครับ นี่เป็นจุด ใครมาก็รู้เลยครับมากินตรงไหนตรงไหนครับบุรีรัมย์อยู่อำเภอนี้ขายตรงนี้นะครับนี่ครับ ก็แต่ละร้านก็จะมีสโลแกนของตัวเองนะครับอย่างของป้านกก็ขายมาสามถึงสี่สิบปีนะครับนะครับ นี่เป็นน้ำจิ้มสูตรเก่าแก่โบราณนะครับของป้านกขายหมดแล้วนะครับนี่ นี่ครับ ส่วนตรงนี้ก็คือเป็นสถานีรถไฟนะครับผม นี่ครับ โอเคครับ คนก็มาเรื่อยๆนะครับนี่ครับ คนก็มาเรื่อยๆนะครับ นักท่องเที่ยวครับ มาเรื่อยๆนะครับ ถือว่าเป็นกระแส fever ครับเพราะว่าลูกชิ้นบุรีรัมย์ ไม่เคยขายดีอย่างนี้มาก่อนนะครับ ไม่เคยขายดีอย่างนี้มาก่อนนะครับนี่ครับรถมา มาจอดยาวเลยนะครับ คนก็ต่อคิวยาวนะครับ ถือว่าถือว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ ของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเป็นของดีนะครับของดีประจำจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม อันนี้ขอยืนถ่ายจากตรงนี้นะครับเพราะว่าข้างในคนเยอะนะครับ นะครับ พอช่วงนี้อยู่ในสถานการณ์ของโควิดนะครับช่วง New Normal นะครับ โอเคนะครับอันผมขอจบนะครับขอขอจบแค่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับผม นะครับลูกชิ้นบุรีรัมย์นะครับนี่ครับ ครับเป็นของดีเมืองบุรีรัมย์นะครับใครมานี่ต้องมากินนะครับถ้าไม่มากินถือว่ามาไม่ถึงบุรีรัมย์นะครับผม ขอบคุณมากมายนะครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณมากมายครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม